ว่ายังไงบ้างคะ
ก็เป็นไปตามกระบวนการก็คือนัดพร้อมสอบคำให้การจำเลยก็นัดไป ว่าจะสืบกันวันไหนกี่ปาก นะครับเพราะว่าทางผู้ตัวจำเลยเขาให้การปฏิเสธ
ค่ะ
นะครับส่วนในบางคดีผมขออนุญาตสงวนไว้ก่อนเพราะต้องรอท่านก่อน นะฮะ
ค่ะเห็นตอนหลังออกจากศาลลุงพลมีสีหน้าเครียดมากกว่า
ไม่มีฮะวันนี้มันไม่เห็นต้องเครียดอะไรเพราะว่ามันประกันตัวไว้แล้ว เพียงแต่มารับทราบนัดเท่านั้นเองนะครับมารับทราบนัด
อืม
ซึ่งท่านเองก็ได้แจ้งแล้วแต่นานนะเลื่อนไปนานเลยเพราะว่าโควิดนานมากรู้สึกจะข้ามปี
อืม ค่ะ แล้วตัวลุงพลมีกังวลอะไรกับทั้งสองคดีไหมคะ
ก็ไม่มีนะฮะไม่มีอะไรเมื่อกี้ก็นั่งเฉยๆแล้วก็
ค่ะ
เขาเรียกอะไรคดีมันต้องมันยังไม่ต้องเดินไปอ่ะมันพ้นความกังวลแล้วมั้งครับ นะครับวันที่เครียดที่สุดน่าจะวันประกันตัวมั้งฮะ
อืม
ใช่ไหมครับถ้าประกันได้แล้วก็คงไม่มีอะไรเป็นหน้าที่ทนายแล้ว
ค่ะ
ตั้ม เฮียตั้มไอเฮียตั้ม
ตั้มไหนให้เรา
ก็ชี้หน้าผมอ่ะพี่โจ้รับที่ห้ามถ่าย ชี้หน้าผมอ่ะ
เขาคือใครอ่ะ
ผู้ใหญ่นิ่มไม่ใช่ผู้ใหญ่นิ่ม
เหรอนึกว่านิ่ม
ไม่ใช่ ไอ้นี่ไงไอ้คนที่ เจ้าของแบรนด์เก่าเปล่า
ไปแล้วไปแล้วไปรถแล้วเบียร์
อ้าวแล้วทนายสมเกียรติก็ไปแล้วเหรอ
โน่นทางที่เดินไปนี่จะมานี่
อ๋อทนายสมเกียรติเดินมานี่
นี่ตัวไหว
<laughs>